อยู่บนหลังคาทุกคน มันไปได้ไงวะ เฮ้ย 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 อ่ะเงียบแล้ว เอาแล้วไง เสียงมันดังตรงนี้ตลอดเลยวะ ตุ๊กแกหยุดปุ๊บ พี่แกเล่นหายอีกแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะ วันนี้ ผมได้กลับมายังวัดร้างแห่งนี้อีกครั้งนะทุกคน ก็จากคลิปก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้เห็นมัน ยืนอยู่บนหลังคาทุกคน แล้วก็หายตัวไปแบบอยู่ๆก็หายตัวไปนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นภูตผีวิญญาณร้ายประเภทไหนกันแน่นะทุกคน คราวนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเนี่ย เห็นแบบจะๆเห็นคาตาเลยว่ามันหายไปนะ วันนี้ผมก็เลยจะกลับมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่า มันเป็นตัวอะไรกันแน่ทุกคน แล้วก็ต้องบอกพี่ก่อนว่า วันก่อนที่ผมมาถ่ายปุ๊บพอเช้าขึ้นมาเนี่ย ผมก็ได้ทำบุญนะ ก็เห็นพี่คอมเมนต์หลายคนว่าลองทำบุญมาให้เขาดูเพื่อเขาเนี่ยอาจจะหายไปนะ ผมก็เลยได้ทำบุญ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นการทำบุญได้หรือเปล่า มันเป็นแบบ เล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะส่งถึงเขาหรือเปล่านะ ก็คือได้ทำบุญไปนิดหน่อยแล้วแหละ แล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาหาเขาอีกครั้งนะ ไม่รู้ว่ายังอยู่ที่วัดร้างนี้หรือเปล่านะทุกคน ก็ถ้าอยู่เนี่ยผมอยากจะลองถามเขาดูว่า เขาเนี่ยต้องการอะไรนะทุกคน เผื่อว่าเราเนี่ยอาจจะช่วยเขาได้นะ อาจจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ได้ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ ก็โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าวัดร้างแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในต่อดีกว่าทุกคน โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ อยู่หน้าวัดร้างนะ ตอนนี้ก็เป็น เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มนะ วันนี้ ผมได้เดินทางมายังวัดร้างแห่งเนี้ยคนเดียวนะผมน้องเบสเนี่ย รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ค่อยสบายนะ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดมาจาก น้องเบสได้ไปเห็น วิญญาณตนนั้นหรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็น้องเบสได้เห็นจะจ่าเลยว่ามันยิ้มให้ไง ไม่รู้ว่าขนลุกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าอยู่แบบ อาจจะกลัวหรือเปล่า ก็เลยเกิดอาการไม่ค่อยสบายนะ วันนี้ก็เลยลุยเดี่ยวเลย สภาพดูแบบเหมือนมีคนมาเก็บกวาดนะ หรือว่ามีคนมา ฉันข้าวที่นี่หรือเปล่า สภาพดูแบบเรียบร้อยมากเลยนะ ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผมเนี่ย เคยมานะคน ก็ยังว่าทุกคนผมยังไม่เข้ามาที่นี่นะ ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ คิดถูกคิดผิดเลยมาคนเดียวเนี่ยแต่อย่างว่า เราถ่ายเกี่ยวกับพวกแบบนี้นะเราก็ต้อง ใจกล้านะแล้วก็ ต้องจิตแข็ง มาคนเดียวก็คือต้องมาให้ได้ทุกคนผมถ่ายเกี่ยวกับพวกผีวิญญาณพวกเนี้ย เราต้องมา เราต้องกล้าเลยนะ ก็ได้ให้ดูแล้ว เสียงตุ๊กแกเหรอ นี่ก็ วันก่อนก็ถ่ายให้พี่ดูนะก็เป็น พวก โปรเจกต์ต่างๆที่ว่าวัดเนี่ยอาจจะเคย คิดจะสร้างนะ นี่ก็เป็นนาฬิกา เหมือนคล้ายๆนาฬิกาสมัยก่อน แต่มันหยุดนิ่งเลยนะทุกคน หยุดนิ่งกี่โมงเนี่ยประมาณ6 โมงกว่านะ คือถ้ามันหยุดนิ่งประมาณเที่ยงคืนนี่คือ พีคเลยนะทุกคน แต่หยุดนิ่งประมาณ6 โมงกว่า ก็คลิปนี้อาจจะเสียงอ่อยนะทุกคนวันนี้มาคนเดียวไง อาจจะไม่ค่อยกล้าขนาดนั้นนะ นี่นะทุกคน นี่ก็เป็นโครงการนะ เสียงหมาหอนนะทุกคน เฮ้ย เสียงหมาหอนนะ คนได้ยินปะ ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ยัง อยู่ไหมครับ โหล ยังมีดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในวัดร้างแห่งนี้ไหมครับ โคตรวังเวงเลยคน แต่ไปดูนะคนก็วันก่อนนะผมเนี่ยได้เห็นตรงหน้าต่างนะ ผมเห็นตรงนั้นนะอยู่บนหลังคาทุกคน อะไรวะ เมื่อกี้เห็นแล้ววะ ไปทุกคนผมอาจจะตาฟาด ตั้งสติก่อน เราต้องจิตเข้มแข็งเข้าไว้ ผมขอไปดูอีกรอบทุกคนผมไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ผมขอเช็คอีกรอบนึง เอาให้แน่ใจ ทุกคน ชัดเจ๋วทุกคน มันยังอยู่ทุกคน เฮ้ย รอบนี้บนต้นไม้เลยนะทุกคน ใจผมนี่เต้นตุบๆเลยชิบหายนะ ใครครับ ท่านใช่พูดผีวิญญาณที่อาศัยอยู่ในวัดร้างแห่งนี้ไหมครับ เสียงอะไรวะ ผมว่าเราไปข้างนอกดีกว่า ไปคุยกันใกล้ๆคนคุยกันจะๆเลยนะ จะไปดูใกล้ๆเลยนะ โอ้ย motherfuck ทุกคนครับ เฮ้ย โอ้ยตุ๊กแกร้อง เอาแล้วทุกคน เปิดมาก็เจอเลยนะทุกคน วันก่อนอยู่บนหลังคา วันนี้ อยู่บนต้นไม้ เอาวะ เพื่อคนดู ผมจะเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ลักษณะเหมือนผู้หญิงนะทุกคน เรียกเป็นยายได้ปะ ยาย ยายมันทำอะไรที่วัดแห่งนี้ครับ ยายเอ้ย ยายยังมีอะไรที่ค้างคาใจอยู่หรือเปล่า ทำไมยายไม่ไปที่ชอบที่ชอบครับ ยาย นิ่งเลยว่ะ เอาไงเดี๋ยวเนี่ย ทุกคน ผมเห็นแกยิ้มทุกคน ผมเห็นแกยิ้ม เมื่อกี้นะ เห็นแกยิ้ม อ้าปากกว้างเลยทุกคนผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ แกได้ยิ้มกว้างเลยอะ เหมือนแกได้มีอะไรบางอย่างในใจนะ ยาย ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ นั่นทุกคน ทุกคนเห็นแกยิ้มป่ะ นั่นน่ะ เสียงอะไรวะ หายไปไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ เอาแล้วทุกคน มันหายไปอีกแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นมันนั่งอยู่บนเนี้ย มันหายไปไหนวะ ตั้งสติตั้งสติก่อนผมขอตั้งสติก่อนนะ โอเค ทุกคนผมไม่รู้ว่าการที่เขาหายตัวแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาสื่อถึงอะไรนะ ไม่รู้ว่าเขาไม่อยากให้เราเห็นตัวเขาเปล่าหรือว่า เขาอาจจะไม่ต้องการอะไรจากเรานะ ผมลองถามเขาแล้วนะ ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรนะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ตอบผมนะ โอ้ ยาย ยายอยู่แถวนี้ไหมครับ ยายอยู่แถวนี้ไหมครับ นู่นเนี่ยทุกคน อยู่บนหลังคาแล้ว เผลอแป๊บเดียว มันไปได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกวักมือเรียกผม ทุกคน เมื่อกี้เหมือนมันกวักมือเรียกผมให้ขึ้นไปนะ ขึ้นไปยังไงวะ เมื่อกี้มึงอยู่ต้นนี้อยู่เลยเริ่มไปนู่นละ ถ้ากูตามขึ้นไปนี้กูไม่โดนกัดคอยเหรอ เมื่อกี้เนี่ยตุ๊กแกมันร้องทักแล้วนะคน ตุ๊กแกมันร้องทักผมนะ ยายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นยาย ลงมา ยาย เงียบกิ๊บ ไม่พูดไม่จา ทุกคนว่า ทำไมทุกคนคิดยังไงทุกคน ผมถามเลย บางคนก็บอกว่าผมจัดฉากหรือว่าอะไรนะ แต่เมื่อกี้อะ อยู่บนต้นไม้ ถ้าเป็นคนนะ ทุกคนคิดว่าจะไปอยู่อย่างนี้ได้ไง เผลอแป๊บเดียวทุกคนตอนแรกอะผมเห็นอยู่บนต้นไม้นะ แต่ว่านี่อยู่หลังคา แล้วอยู่แบบผิดรูปผิดร่างมากทุกคนถ้าเป็นหลังคาถ้าเป็นคนจริงอะ ไม่มีทางที่จะไปเร็วขนาดนี้นะ ผม ยาย ขอถามยายอีกรอบนึงเอาให้ชัดๆเลย ยายครับยายอยากได้อะไรป่ะครับ ยายอยากกินอะไรเปล่าหรือว่ามีสิ่งอะไรที่อยากทำก่อน ตายป่ะ ฮะ ยายพูดเลยวะ ผมไม่ได้ยินเลยทุกคนเมื่อกี้เหมือนเขาพูดนะ อะไรนะครับยาย อะไรวะ เฮ้ย อะไรเรื่อยๆเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอยู่ ในกล้องได้ยินแบบไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าได้ยินเสียงแกนะกระซิบบอกนะ อะไรเรื่อยๆหรือว่าสักอย่างนี่แหละ ถ้าผมหูไม่ฝาดนะ ได้ยินไม่ผิดเนี่ย แกพูดอะไรของแกวะ ยาย ไปใกล้ดิ โอ้ชัดแจ๋วทุกคน แกแม่งยิ้มอีกแล้ว แกยิ้มโคตรน่ากลัวเลย ผมไม่รู้ว่าแกคิดว่าแกเวลาแกยิ้มเนี่ยแกน่ารักหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่า เมื่อกี้แกยิ้ม โอ้โห ยาย ยายอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ ยายเอ้ย ยายอยู่นานยังเนี่ย ไม่ตอบนะทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแค่ยายพึมพำอะไรสักอย่างนี่แหละ ได้ยินแค่นั้นเลย เฮ้ยอะไรวะ โธ่ ตกใจหมด โอ้ ตกใจหมดเลยทุกคนเฮ้ยอย่าพึ่งดิ โอ้ย ตุ๊กแกก็ร้องนะชิบหายละ อ้าวเงียบแล้ว เอาแล้วไง เสียงมันดังตลอดเลยวะ ตุ๊กแกหยุดปุ๊บ พี่แกเล่นหายอีกแล้วทุกคน โอ้ย ที่นี่แม่งไม่ได้มานานแม่งเฮี้ยนหนักขึ้นทุกวันเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นพวกผีป่าหรือว่าอะไรนะ แต่ตอนนี้เนี่ย มันไม่อยู่นะนี่เหรอวะ อ้าวชิบหายนี่ก็ไม่อยู่ ถามอะไรเขาก็ไม่ตอบนะทุกคนผมถามว่า อยากได้แล้วเปล่าเดี๋ยวผมน่าจะเผาหรือว่าส่งทำบุญไปให้นะแต่ว่า ผมได้ยินแค่ว่าเขาพึมพำอะไรสักอย่างนะทุกคน แป๊บนะแป๊บแป๊บ มือสั่นมา มือสั่นทุกคนขออภัยทุกคนนะ ตอนนี้แขนผมสั่นจริงๆนะทุกคนผมมาคนเดียวอะ แม่งเลย เอาให้ชัวร์ทุกคน เดี๋ยวไม่ชัวร์ อยู่วะ ไม่อยู่นะดูอีกด้านดิ เอาให้ชัวร์ทุกคน หายจริงว่ะ หายจริงเว้ย โอ้ย ทุกคนเอ้ย ลงไม่ดีวะ ยาย ผมถามยายดีๆนะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ คือเราไม่รู้ว่ายายเนี่ยเป็นอะไรเสียชีวิตนะทุกคน แล้วก็ดูเหมือนว่าแกเนี่ยจะ ยิ้มเหมือนแบบมี พิรุธสักอย่างนะทุกคนแค่ผมเองเห็นแกยิ้มนะ แล้วก็ไอ้ตู้เนี่ยผมสงสัยเป็นอย่างมากเลยนะ ว่าไอ้ตู้เนี่ย มันใช้ตู้เก็บของจริงๆหรือเปล่าใช้ตู้แช่เย็นจริงหรือเปล่า ไม่มีว่ะ แล้วแกหายไปไหนวะ เป็นไปได้ไหมคนอยู่ก็หายไป ทุกคนว่าเป็นไปได้เหรอ ดูใหม่ดิ เอาให้ชัวร์ทุกคนเอาให้ชัดเลย ตรงนี้ผมกล้าพูดเลยถ้าเป็นคนเนี่ย ทุกคนดูสภาพหลังคา ถ้าเป็นคนไม่น่าขึ้นไปอยู่ได้แน่นอนผมกล้าพูดเลย ผมเองก็ไม่กล้าขึ้นไปด้วยสภาพแบบนี้ ขึ้นยังไงก่อนยังไม่รู้เลยนะ ตุ๊กแกร้องอีกแล้วทุกคนได้ยินปะ เวลาตุ๊กแกร้องทีไรเนี่ยผมจะเจอดีตลอดเลยนะ นี่ตุ๊กแกร้องไปรอบที่3แล้วนะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าทุกคน โหสภาพทุกคน ล้างมาไม่รู้กี่ปีละ เป็นไปได้นะที่จะมีอะไรมา อาศัยอยู่นะเพราะเป็นวัดร้างทุกคน ทุกคนครับ เจอแล้วทุกคน ไปอยู่นั่นได้ไงวะ ยาย เธอไปอยู่นั่นน่ะ ตอนแรกยายอยู่หลังคาไหมเหรอ เฮ้ย อะไรโอ้ ตกใจหมด เหยียบเองตกใจเอง ยายพี่แกอยู่นั่นได้ไงวะ ยายเอ้ย ตามดีกว่าวะเนี่ยแม่ง เหมือนแกหลอกผม3 รอบไปนะ โอ้ยใจเต้นตุบๆอีกแล้วกู อะไรเหยียบอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อปวก หลังคามีอะไรวะ โอ้ยทุกคน เห็นเหมือนผมใช่ไหมทุกคน ชัดเจ๋วทุกคน ยาย ยายอยากได้อะไรไหมครับเดี๋ยวผมทำบุญไปให้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมทำบุญไปให้นะ ยายเอาบุญเปล่า ฮะ อะไรนะยาย อะไรของแกวะ คือแกกระซิบนะทุกคน ยายไม่เอา ใส่หัวเมื่อกี้เนี่ยทุกคน ผมได้ยินแกกระซิบนะ อะไรไม่รู้เหมือนเลือดเลือดอีกแล้วทุกคน หรือว่าทุกคน หรือว่าจะเป็นเลือดผมวะ เออ ยายเอ้ย เอาอย่างอื่นที่ไม่ใช่เลือดได้ไหม ที่ไม่ใช่เลือดไม่ใช่เนื้อ ยายใส่หัวทุกคน โอเคยายถ้ายายจะเอาเลือดน่ะเอาไว้เจอกันรอบหน้าแล้วอย่างนั้นน่ะ รอบนี้ผมไม่ไหวจริงยาย อย่า แล้วยืนนิ่งเลยคนดูดิ บอกเอาอย่างอื่นได้ไหมแกบอกจะเอาเลือดนะ ผมไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่าทุกคน แกบอกว่าจะเอาเลือดนะ แต่ว่า คงจะไม่ได้นะยาย ทุกคนครับถอยก่อนทุกคน คนเดียวด้วยจะ5 ทุ่มแล้ว อ๋อโอเค ขอปิดคลิปเลยกันทุกคนไม่ไหวแล้วทุกคน เฮียหนัก